สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอกครับ วันนี้ก็มาอัปเกรด เอส ดี ของเครื่อง notebook คุณลูกค้านะครับผม ASUS นี่ครับ ลูกค้าจะเพิ่มเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยกิกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแกะของรุ่นนี้กันเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ถอดขั้วแบตก่อนนะครับ อันนี้ก็ของ Samsung นะครับผม Samsung Evo ครับผมเนี่ยแปดเจ็ดศูนย์ ก็ค่อยๆงัดทางฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ โอเคครับผมหลุดแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวนะครับ ครับรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนไม่ยากนะครับรุ่นนี้ คลายน็อตสองสามตัวนะครับสี่แฉก ฝั่งนี้เราก็ใช้เป็น สาม เอ็ม ช่วยนะครับ สองเส้นนะครับ อันนี้ก็ลองใส่ดูก่อนนะครับว่าถูกด้านหรือเปล่า โอเค แล้วก็กดกาวลงไปนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่มี notebook ต้องการอัปเกรดหรือว่ามี เอส เอส ดี มาให้ใส่ทางร้านก็ยินดีรับทำนะครับ ก็สามารถมาให้ทางร้านใส่ให้ได้นะครับผม อัปเกรดเครื่องลงโปรแกรม เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนจอก็ยินดีนะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ ไม่ไม่ยากเลยนะครับผมง่ายๆครับ ก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขาแล้วนะครับ ตอนนี้ สาขายูเนี่ยนมอลล์ ลาดพร้าว เซ็นทรัล รัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผม แล้วก็ สาขาวัชรพล เมกะบางนานะครับ แล้วก็มีสาขาเทอร์มินอลอโศกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงโปรแกรมอัปเกรด เปลี่ยนอะไหล่ก็ยินดีนะครับ ก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนานะครับผม แล้วก็สาขาเมกะบางนาครับ ลูกค้าท่านใด สะดวกก็แวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ลงโปรแกรมอัปเกรดเครื่องนะครับผม อันนี้ก็เป็น notebook ASUS นะครับผม ลูกค้าซื้อ เอส เอส ดี มาให้เรา อัปเกรดให้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมเปลี่ยนไม่ยากนะครับ ก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมช่างเอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ